ที่นี่ location มันเป็นแบบทรงแบบเก่าๆพี่
อ๋อ
เก่าๆมีพระพุทธรูปเก่าๆครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรี
อ๋อ
ครับผมความสำคัญแล้วก็ความสวยงามครับผม
เออผมว่าเขามาง่ายด้วยนะเพชรบุรีกับกรุงเทพนี่ใกล้กันนิดเดียว
ครับมาง่าย ครับผมห่างจากตัวถนนใหญ่ตัวเมืองประมาณ2 กิโลเมตรเองครับผม
อ่าครับ อย่างนั้นเราจะเริ่มเดินกันเลยดีไหม
ครับเดี๋ยวเราพร้อมเลยพร้อมหรือยังครับผม
พร้อมแล้ว
ครับทุกอย่างนะบอกก่อนทุกอย่างถือได้หมดยกเว้นของกินนะของกินเนี่ยซื้อที่ร้านครับผม
เออ ขึ้นนิดเดียวลงเยอะหน่อย บันไดขึ้น21ขั้นเท่านั้นเอง
ครับ 21ขั้นเขาพอถึงถ้ำแล้วประมาณเลขดี99ขั้นที่เหลือเดี๋ยวลองนับดู
อ่า อ่า
เดี๋ยวจะพาไปนับบันไดดู
เอาไปเลยเนาะ
ตามผมมาครับตามมะเขือเทศตามมะเขือเทศมา
อ่า พวกเราตามไปเลยครับ
ครับตามมะเขือเทศมาเลย
น้องมะเขือเทศเป็นมะเขือเทศ
ครับ
อันนี้ลูกน้องของน้องมะเขือเทศ
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในสมัยนั้นยังเป็นเจ้าฟ้ามงกุฎอยู่เลยปี 2307 ท่านมาพบถ้ำวิมานจักรีครับผมแล้วก็มาบูรณะเมื่อปี 2401 ครับผมขึ้นบันได21ขั้นถึงแล้ว อย่าไปสบตาลิงนะ ครับผมเดี๋ยวเขาจะนึกว่าเราจะให้อะไรเขา ใช่ครับ ตัวดำนี่ไม่ใช่ลิงนะพี่ อันนี้หมาครับ
แจกได้นะคะใครไม่กล้าแจกก็แจกให้ได้นะคะ ตัวเล็กๆก็ลูกอ่อนเยอะค่ะหิวค่ะ
ตกลงที่พูดที่สำนวนคนเพชรบุรีป่ะ
วันนี้คนน้อยค่ะ 20 บาทเท่านั้นนะคะ
เอาสำเนียงคนเพชรบุรีจริงๆเป็นยังไง
โอ้เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
คนถามว่าไปไหมผมว่าไป
ค่อยหิวค่ะแจกได้นะคะ 20 บาทเองค่ะ
ไม่ไป แต่พูดไม่ตัด
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะขายแม่ค้าด้วยกำลังขาย20 บาท ก็ลงมาแจกลูก
เที่ยวของผมไม่ได้
อันนี้จากถุงอ่ะ
ครับ พี่โต้งนะ ครับพี่ต้นขอบอกกับการระวัง ทางลงมันจะลื่นครับผมเราเก็บกล้องก่อนได้ไหมแล้วเราขึ้นพื้นถ้ำก่อนแล้วเราค่อยเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งครับผมเพื่อความปลอดภัยในตัวท่านเองเดี๋ยวไปสู่พื้นถ้ำด้วยนะเชิญถ่ายรูปตามสะดวกเลยครับเดินเตะขาตัวเอง ครับถ้าขาลงระวังลื่นจับราวไว้ด้วย
ใครเป็นลาวะ
ครับ ครับขาลงระวังลื่นนะพี่นะจับราวไว้ด้วยนะ ไปเดินตามมะเขือเทศมาเลย
เอาเลยครับถึงทางลงแล้ว
พอไหมครับ
อ๋อครับครับ
ภาพยนตร์เรื่องสุริโยไทยลองกลับไปดู ถ่ายฉากระเบิดเมืองคลัง
มีส่งรองแล้ว
นเรศวรนเรศวร
ตรงนี้เลย
นเรศวร
ใช่ครับผม
ตำนานนเรศวรครับ ก็ต้องถ่ายจากข้างล่างขึ้นมานะพี่
ค่อยๆลงครับพี่ค่อยๆลง
ครับเลยครับ
เอาเลยครับใครจะเริ่มแข็งข้อ
แท้ที่จริงแล้ว
ช่างภาพเนี่ยอาบเหงื่อต่างน้ำเลยแหละ
เยอะครับหน้าฝนจะเยอะ ใช่ครับใช่ครับ
ค่อยๆลงครับจับราวไว้
อะไรอ่ะพี่กึก
กิ้งกือครับจะเยอะพี่หน้าฝนจะเยอะหน่อยครับ
ถ้าเป็นช่างภาพและนักเขียนด้วยก็กรรมกรเลยล่ะ
ขาขึ้นมาสิ
ครับสมัยก่อนเป็นถ้ำใต้ทะเลนะครับเนี่ยเมื่อก่อนน้ำทะเลจะมิดเลยนะครับ
99 ขั้น
ตอนนี้มันเหลือแค่อำเภอบ้านแหลมนะครับหลังเขาไปประมาณ10 กิโล
เราบันได
ในหมู่บ้านยังมีเรือสำเภาล่มอยู่เลยครับแต่ยังไม่ได้ขุดนะครับ
ลองจินตนาการนึกภาพตามท่องเที่ยวนะครับในสมัยก่อนเคยเป็นทะเลมาก่อน มาสำรวจจากกรมศิลปากรราชบุรี ครับ
เมื่อก่อนอยู่ใต้ทะเลถ้ำ
ใช่ครับในสมัยก่อนเป็นทะเลมาก่อนนะพี่ ครับสำรวจแล้วจากกรมศิลปากรราชบุรีนี่เห็นไหมถึงแล้วห้องแรก เนี่ยทางขึ้นนี่ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในแต่ฉากระเบิดเมืองคลัง เจ้าพระยาไปวางระเบิดไว้ ขึ้นไปดูระเบิดว่าจะระเบิดหรือไม่ระเบิดพอดีครับผมตาบอดไปข้างหนึ่งเรื่องนเรศวรพอเปิดไปกลายเป็นนี่ครับพี่เป็นพระนครสวรรค์เข้าไปดูฉากตัดต่อภาพครับผม ถึงแล้ว